ยอดแห่งสาย touring ต้องคันนี้เลยนะครับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส เอ Exclusive Style นะครับ มากับสีน้ำตาลตัดกับสีดำ คันนี้ตัว Low นะครับ บอกไปก่อนตัว Low นะ ตัว Low อ่าวิ่ง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ สภาพใหม่กริบรถเจ้าของเดียว เดี๋ยวพามาดูของกันหน่อยนะครับ ปี๊บสามใบ ตรงนี้มีที่พิงด้วยนะ อ่า พร้อม rack ตรงรุ่น โอเค ใช้กุญแจดอกเดียว ครบๆเลยสามใบ อ่า Exclusive Style นะครับ character เขาเลย สีน้ำตาล ดำ เทา สวยกริบ โอเค มี crash bar เต็มนะครับ crash bar บน crash bar ล่าง สปอตไลท์จากศูนย์หนึ่งคู่นะครับ เจาะดูข้างในกันหน่อยสิ อ่าเนี่ย ใหม่ๆนะครับ หาอยู่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ โอเค รถเจ้าของเดียว ใครอยากดูข้อมูลตัวรถผมแปะไว้ด้านล่างแล้วนะ ดูไฟหน้ากันหน่อย ใหม่ๆ ใสๆนะครับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ท็อปสุดของวงการแล้วนะครับ ดู crash bar ฝั่งนี้กันบ้าง ดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เจาะกันให้เห็นเลยนะครับ ใหม่ๆ ดูสีถังด้านนี้กันหน่อย ดูตัวจอยรูเลอร์กันนะครับ ใหม่กริบ จอสี keyless ครบครันนะครับ เอ บี เอส Pro เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลนะครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงกันหน่อยนะ โอเค ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ เราเปิดไว้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รายละเอียดตัวรถผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้ว สอบถามกันเข้ามาสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ